ทานนั่น
กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ผมกาได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามถามข่าวบ้านเฮาทางบ้านปะติ้ว กุบดุกเมืองอำนาจเจริญเนี่ยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาแล้ว สองสาม มื้อก็อื่นก็เฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วครับพี่น้องวันจันทร์เฮ็ดงานแล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์เดินทางกลับจากช่วงสงกรานต์ ถนนหนทางบ้านเฮานี่ครับ สะอาดสะอาดไปมาง่าย ครับ คืนก็มีเป็นบางช่วงบางวัน เก็บภาพบรรยากาศข้างทาง ครับ นี่บ้าน ถนนอรุณประเสริฐ
บ้านรุ่นเปิดเสร็จโดยแม่นี่
บ้านนี่บ้าน
บ้านกับไอ้บ้านผู้สลาเลยนี่
อย่าง
น้องมาม่าน้องมาม่า
บ้านนาโมมาหรือว่าบ้านแก่งกฐิน น่าจะฮอดบ้านนาโมมาครับพี่น้อง
เออน้องมาม่า
ผมก็จำบ่ค่อยได้โดนๆมาเทื่อนึง ภาพบรรยากาศข้างทางครับพี่น้อง
เจ๊กี่เล็กกว่าแม่
เก็บมาเราเอามาฝาก
ปิดแม่ป้าเก็บให้ด้วย
เก็บมาเราเอามาฝากข้างทางภาพวิวงามๆวิวสวยๆแบบธรรมชาติบ้านเฮา มีทงนา กว้าง เสร็จจากฤดูการทำนาแล้วก็มีแต่ป่าฟางจังซี่ล่ะครับพี่น้อง จังซี่ล่ะภาพบรรยากาศ ผู้บ่ได้มาบ่ได้ไปบ่ได้ฮู้ได้เห็นกับเบิ่งทั้ง นี่ก็ ที่ได้ย้อนรำลึกถึง ภาพบรรยากาศเก่าๆ ถนนหนทางก็ ดีครับ
ลาดยาง
ทางดีไปมาง่ายสะอาด สะดวก แล่นตรงจากปากทางหัวตะพานแต่ว่าผมอยู่ฝั่งทางผู้จำป่า ตรงข้ามคืออำเภอหัวตะพาน แลนผู้จำป่ากับฮอดเสนานิคมหมดแล้วครับ นี่แหละครับ โรงเรียนบ้านนาหมอมานี่บ้านอาจารย์ อาจารย์สลาคุณวุฒิ อาจารย์สลาคุณวุฒิ ครับ นี่ภาพนี่โรงเรียนบ้านเพิ่น ครับ เพราะว่าบ้านผมก็อยู่ใกล้กัน กับบ่ห่างกันบ่กี่กิโล ครับพี่น้อง ย้อนรำลึกถึงภาพบรรยากาศเก่าๆ ให้พี่น้องผู้ว่าได้กลับบ้านกลับช่อง มีรูปม้าด้วยครับ บรรณาหมอมามีรูปม้า ครับ ถนนเป็นทางสวนเลนครับ ทายบ่ค่อยนิ่งบันไดคนขับรถกะ ขับเร็ว โค้งหรือว่า รูปถนนกะโอเคอยู่ครับพี่น้อง ทางอบต.เพิ่นก็ดูแลดีอยู่ อ่าเอาสิ้นสุดแค่นี้ก็เด้อครับเด้อสวัสดีครับ